นี่ดินี่ดินี่ดิ นี่นี่ตัวนี้ยังบ่แตกนี่ดิพี่น้องเห็นเม็ดมันบอก กินได้ด้วยจ้ะมันออกรสชาติมันมันค่ะมันแก่เลยแต่ถ้ามันยังเป็นเขียวอยู่มันจะออกหวานหวานมันมัน โอ้มือปืนขี้งัว แต่เม็ดมันบ่สวยแหละ กินบ่ได้แหละจ้ะเม็ดเพิ่น
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
เช้านี้ไม่ได้พาเข้าป่าหน่อไม้ พาเข้าทุ่งนา มาอีกทุ่งนึง
มานาโคกจ้ะ
นะ
มาหว่าน ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
ฝุ่นบ้านสติ๊กเอิญหว่านฝุ่น
ฝุ่นหว่านปุ๋ย
หว่านปุ๋ยคอกขี้งัวที่ได้มาจากแม่ทงอยู่จ้ะนาบ้านหาหว่านแล้วและบัดนี้มาหว่านนาโคก
ได้มาหว่านนาโคก
นี่จ้ะ เพราะว่ารถไถสิเข้าแล้วมือนี่ เตรียมหว่านปุ๋ยแล้วก็ตากดินเตรียมหว่านเข้า ก็เลยไม่ได้พาพี่น้องเขาป่าหน่อไม้เด้อมือนี้
<laughs>
มาเอ็ดเวียกซะก่อน
ตก ฝนตกด้วยเหรอ
ฝนตกจ้ะ
เปียก
อยู่อยู่บ้านค่ะบ่ตกแต่ว่ามานาโคกนี่ ไม่ได้ไกลกันแหงอยู่ประมาณสัก สองโลได้บ่บ่เคน
ประมาณนั้น
ประมาณนี้แหละมาทางนี้ฝนตกเสยเลยแต่บ่แหงพอดีบ่เป็นฝุ่นจ้ะนี่ดิ ยังเปียกๆอยู่เลย เฮาไถเดี๋ยวมือนี่รถไถเพิ่นจะมาไถตากให้ไถกบไว้ให้แล้วค่อยมาเคลียร์คันนาผู้หกขนาดเลย บรรยากาศยามเช้าตอนนี้หกโมงหน่อยๆจ้ะฟ้าหวานปุ๋ยคอกหรือหว่านขี้งัวเลยเข้าไปในบ้านเพราะว่ารถไถสิมาจักหน่อย เดี๋ยวบอกเคนสติ๊กซอยกัน หว่านเนาะมาสองถังแป๊บเดียวหว่านฮะ
ช่วยกันแหละ
บำรุงดินซะก่อน
ยุบโอ้
นักอยู่ได้ นักแล้วมันก็ห้อนพ่อเมื่อวานนี่
มันตากแดด
<laughs> มันตากแดดเป็นแก๊สบ่
มันเจ็ด
เออ
ดี
บอกเคนสิเบกก่อนบ่เอาไปยายก่อนบ่
ใช่ว่าเคนยายไปเรื่อยๆไป
อืมเอ้า
ให้ละสองสอบสองสอบ
สองหรือสามก็ได้มันให้ใหญ่
พอปะ ใช่
ให้มันให้ละไล่ผู้เออ
สองสามสี่สอบไปเลย
เอา แบก ฮึบ
เล่นขี้เข้าเลย
เล่น <laughs> ผู้ใดว่างมาเด้อมาเล่นขี้น้ำเบาเคนหน่อยเด้อขี้งูอ่ะ
ขี้เข้าเลย
บรรยากาศยามเช้า วิวสวยสวย มีหมอกพร้อม นี่เราติ๊กสิเก็บอันนี้ก่อน เก็บกิ่งไม้ก่อนที่เคนตัดเอาไป ทำ เอ็ดถ่านเนาะ นี่ดิมันจะมีกิ่งไม้อยู่นี่ดิ นี่ อู้ หกขนาด ต้นไม้บักใหญ่เลยและต้องไถ ไถกบก่อน บรรยากาศสวยอยู่เลยเด้ พระอาทิตย์ก็ขึ้นให้แบบโอ้ย นี่เดี๋ยวเขาเก็บขึ้น อ่ะสาวติ๊กขอโตเอ็ดเวียกซอยเบาเคนก่อนจ้ะเดี๋ยวมันสิเซ็ตสวยมันสิฮ้อน หว่าน ปุ๋ยคอกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ซอยกันสองคนแป๊บเดียว บ่าวเคนแบกสาวติ๊กโรย แป๊บเดียวกันแล้ว แล้วบ้านนี้สาวติ๊กชวนบ่าวเคนไปเก็บ หมักแดงพี่น้องที่มันแตกออกมานะ สาวติ๊กคือเคยเห็นอยู่อยู่เถียงลุงจะเอาไปทำฟืนจ้ะเอาไปก่อไฟ ไปไปเบิ่งนำกันแล้วจ้ะเผื่อพี่น้องหลายคนบ่จักหรือบ่เคยเห็น มาถึงใต้ต้นหมักแดงแล้ว มันแตกเบิดแหละ ป่งใบเลย นี่หน้าตามันเป็นแบบนี้ฮะเด็กโอเค เฮอเวอร์อยู่ฮะเด็กนี่ เอาไปก่อไฟนะโอ้คักขนาดเด้อนี่ เอาไปดังไฟ
แข็งนะ
อืมนี่ ผู้ใดเคยใส่แน่คอมเมนต์บอกนี่เด้อ เอาไปก่อไฟเด้อจ้ะเอาไปใส่ ดังไฟก่อไฟ
กินเป็นไม้นะ
ประมาณนั่นแหละนี่ดิ นี่บอกเคน เนาะ มาแล้วกะ หาของติดไม้ติดมือกับน้ำ จังใดก็มาแล้วโอ้เต็มเลยต้น โอ้แม่นเบิดเลย นาลุงจ้ะ แกก็เก็บไส้อยู่นะตั้งหลายพูอยู่เทิงเถียงพู
หลายดิ ดุก
อืม แต่อยากหาเม็ดให้มัน ให้พี่น้องเบิ่งนี่จักอยู่ใส่แล้ว ดิแม่นเบิดเลยจะเปลือกเพิ่น อยากให้เห็นเม็ดตอนมันแตกสีน้ำตาลนะ เคี่ยวมันมัน จำได้ยังน้อยนะนี่แหละคือผลไม้ที่ ใส่กิน นี่ดินี่ดินี่ดิ นี่นี่ตัวนี้ยังบ่แตกนี่ดิพี่น้องเห็นเม็ดมันบอก กินได้ด้วยจ้ะมันออกรสชาติมันมันค่ะมันแก่เลยแต่ถ้ามันยังเป็นเขียวอยู่มันจะออกหวานหวานมันมัน โอ้มือปืนขี้งัว แต่เม็ดมันบ่สวยแหละ กินบ่ได้แล้วจ้ะเม็ดเพิ่น ลักษณะ ขี้งัวผัด บ่าวเคนเพิ่งตักมามันมีความชื้น ฮ้อนฮ้อน
อ๋อ
<laughs> เปียกมันฮ้อน ลวกมือเลยแหละลืมถุงมือแบบนี้มาถึงแล้วโอ้ยแล้วแต่กระบอกมีปัญหาจ้ะเพราะว่าเรา กวาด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 โรยโรยกระจายกระจายกระจายแป๊บเดียว อืมหลายเลย เก็บมือดังไฟหนา คักขนาดได้นี่ต้มข้าวหมูข้าวหมา
มาเป็นหน้าเคบี
เออหนึ่งคงหนึ่งเข่า เอารถยนต์มาเลย แต่ก็ต้องสิมาอีกรอบอยู่จ้ะมากับรถไถรถไถเพิ่นบ่เคยเข้ามาเจ้านี่ ต้องพารถไถมาว่านาเขาอยู่จุดใด เอ่ออาณาเขตถึงใดถึงใดแบบนี้นะเขาต้องมาบอกได้เห็นบอกเพิ่นเฮงลงช่วงนึงลง ติ๊กต็อก ไอ้รถเกี่ยวลงพิษนานะ แต่ว่าละแวกใกล้กันนะเพิ่นปั่นเบิดเลย
แล้วเพื่อน
เพิ่นหวานเพิ่นแล้วเบิดเลย สติ๊กกับไทยตากเบิ่งลมฟ้าอากาศอีกทีถ้าบอกอย่างก็สามสี่มื้อกะหวานเนาะบอกเคนเนาะ นี่ พี่ทางพี่ใต้โคนพี่หลายแหงบอกเคน เอาใต้โคนพี่ เต็มเลยพี่ เปลือกหมักแดง บ้านนี้รถไถมาเลยหน้าบ้าน หน้าขางเฮือนเฮาตอนนี้เจ็ดโมงหกนาทีตอนบอกเคนสติ๊กมาหกโมงครึ่งใส่เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงเผื่อไปเผื่อมาแต่บ้านเนาะ แป๊บเดียวจะหวานก็ได้
ถังก็
อืมเอาถังนึงก็เด็ก
นี่
เต็มแล้วหนึ่ง
ใส่แล้ว
ถังมามือใหม่เอากระสอบมาอีก แต่ช่วงบ่ายนี่เอารถยนต์มาหรือมอไซค์มาบอกเคน
เอารถยนต์มาเหรอ
อ๋อบอกเคนจะเอาเครื่องตัดหญ้ามานำได้เนาะ ตัดหญ้าคันนานำจากรถไถเพิ่นไถกบแล้วคันนาเขาก็เคลียร์สิตัดหญ้าแบบนี้
คันนาไปเลย
คันนาโหดมาก
ระหว่างเจ้าไถเขาก็เคลียร์คันนาไปน้ำ
แม่น นี่แม่นหมดเลย ลุงลูกพี่ลูกน้องกันเพิ่นกับมานาคุมือจ้ะมือนี่จันจักหน่อยเพิ่นละเพิ่นจังมาเพิ่นก็มาเคลียร์คันนาเพิ่นเตรียมหวานคือกันแหละ นี่ โอเคกองอีเล่
แข็งขนาด แป๊กแป๊ก
นี่เด้ สองเดือนเลยได้บ่ได้เติมแก๊สนี่ปกติทุกเดือนได้เดือนละสามร้อยเลย ใส่ฟืนใส่ถ่านช่วงนี้บ่ได้ค่อยยุ่งกับแก๊สเลยยกเว้นต้มมาม่ากับไข่เจียวเด้อ จังบ่สิบ่ก่อฟืนก่อไฟ
กลางกลางคืนไปเลยหิวกลางดึกไปเลยเป็นในบ้าน
มันก็ลดต้นทุนของเฮาได้ได้เนาะ
โอ้หลายเลยแหละ
ยังช่วงนี้ค่าไฟ มันนักไปค่าไฟช่วงนี้มันฮ้อนพี่น้องเปิดพัดลม ทั้งคนทั้งหมา
ทุกอย่าง
เปิดพัดลมก็ตกกลางคืนมันฮ้อนแฮงบอกเคนสติ๊กกะเนาะคู่มือนี่มีแอร์คือว่าหาเลยพี่น้องก็เห็นอยู่ก็เปิด
นอนบ่ได้
โอ้ค่าไฟแปะสามพันผู้เด้อ
ดึก
<laughs> จากค่าไฟเดือนละพันหน่อยๆขึ้นทบครึ่งเลยอ่ะของพี่น้องเดี๋ยวขึ้นจะบอกค่าไฟเอ้าพอดีค่าไฟขึ้นรายงานตัวด่วน
ขึ้นทุกคนเลยนะ
เนาะ บ่มีแอร์ก็มีพัดลมละน่ะ เปิดกันแบบมีกี่โตกี่โตก็เปิดแล้ว พัดลมช่วยได้อู้ยบูดเลยเบาเคนเอ้ยพี่ นี่ดิ เดี๋ยวเบาเคนบ่เคยใส่เดี๋ยวจะให้เบาเคนลงใส่เลยที่ติดใจสิบ่อยากไปหาฟืนเดี๋ยวจะมาเก็บแต่บักแดงเนี่ย ใต้ต้นบักแดงอยู่ใส่พออยาก ไปไปเก็บผุนเลย
มันพอดีนำ
พอดีสอดกับ
พอดีเชียว
ไอ้เตาเฮา
เป็นคืนเรายังได้มาฟันมาหั่นเลย
เนาะ เก็บเลี้ยงอยู่ดี นี่แหละเศร้านี่ก็ บ่ได้ไปป่ามาดงเอ็ดเวียงนี้ก่อนค่อยว่ากันเข้าป่าหน่อไม้ก็ได้ หวานเข้าแล้วก็บ่มีอย่างแล้วบัดนี้จะได้พาพี่น้องเข้าป่าหน่อไม้รัวๆงานอดิเรกแน่งานรักแน่นี่แหละแต่ละมือแต่ละเวนมันตามฤดูกาลเนาะ
ตามฤดูกาล
ยามให้ยามนาก็ลงให้ลงนาหาอยู่หากินคือชีวิตของเบาเคนสาวติ๊กเลยแหละที่ ใช้คำว่า คอนเทนต์กับแม่น หรือชีวิตจริงกับแม่นไปในโตเลย มีอย่างกระถ่ายให้พี่น้องเบิ่งในแต่ละมือเฮาไปใส่เฮาเอ็ดหยัง
มือก็ลงก้นคันนาแหละมัน
แม่นบ่าวเคนก็จะเคลียร์คันนารูหนูที่มันน้ำ หัวหานะเนาะ
คุดออกแล้ว
ขุดออกเลยเดี๋ยวให้รถไถเพิ่นตักดิน
ดันใส่ให้
ถมให้แบบนี้เคลียร์คันนาเอามารวมกันดู
โอ้โห มันหลายครับ
อืมยังวะแม่นแท้เอากระสอบขี้งัวผมมาใส่ เอาอีกถังนึงมารวมกัน
รอบสอง มารอบสองค่อย เอาสอบมาใส่อีก
เนาะ
เก็บไว้จริงแหละ หน่อยมันมืดเลย
อืมนี่ดิ ได้บัดนี้เฮากะสิลาพี่น้องเมื่อเลยได้เพราะว่านาบ้านนี่รถไถยันเข่าเลยต้องไปเนะนู่นนี่นั่นเพิ่นอีกทีเนาะ
ใช่ พาเอ็ดเวียกยามเช้า เดี๋ยวถ้าเสร็จเวียกติดงานแล้วค่อยพาลุยป่าหน่อไม้ เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า